ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
นี่คือ NISSAN ELGRAND นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรุ่น e-Force ด้วยนะนี่ เป็น e-Power เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร เบนซินทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับ นี่ขับเคลื่อน 4 ล้อ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันด้านบนนะครับ นี่ประตูเลื่อนไฟฟ้านะจ๊ะ Elgrand จ้า นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับในบูธของ Nissan นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาเจอกับเจ้า NISSAN ELGRAND คันนี้ อย่างที่ผมบอกให้ทราบ บ้านเรามีแผนที่จะขายในปีหน้านะครับ นี่คือรูปร่างรูปทรง คุณเจอกับ Alphard แน่นอน เป้าการแข่งขันเจอกับ Alphard แน่นอน นี่เปิดตัวในงาน JMS 2025 นี่เป็นครั้งแรก ที่เปิดตัวเลยนะ เราจะได้เห็น นี่กริลกระจังหน้าเป็น LED แบบนี้ ไฟหน้านะครับ Daytime Running และไฟลากยาวมาเต็ม นะและโลโก้นิสสันเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับ เป็นไฟเรืองแสงแบบนี้ เฮ้ย อันนี้ออกมาไม่ได้ขี้เรนะครับ นี่ให้แฟนๆเห็นว่าเขาหมุนตัวแบบนี้อยู่ นะ ล้อยาง นะครับ ดูนี่ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ประตูหน้าขนาดใหญ่ นะครับ และข้างในนะครับ นี่ข้างในนะครับ ข้างใน จะเป็นเบาะเป็นแบบ Business Class ด้วย และเป็นประตูสไลด์ทั้งสองด้าน เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน แต่เรายังเข้าไปนั่งข้างในไม่ได้นะครับ ด้านท้ายดู นี่ ไฟ LED ลากมาเต็มบานนะ บานใหญ่มากนะ กระจกด้านหลังเนี่ยบานใหญ่มากนะครับ และเป็น e-Force นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นี่เป็น e-Power นะครับ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นี่ตรงจุดนี้นะ ยังไม่รู้ในเรื่องของพละกำลังเขา ว่าเป็นอย่างไร แต่นี้ให้ดูด้านหน้า นะครับ ด้านหน้า นี่ นะโอเค นะครับ ด้านหน้าสวยมากนะ อันนี้เด่นกว่า Alphard แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราบอกให้เขาหยุด ตัวเวทีซะหน่อยนะครับ เราจะไปยืนใกล้ๆนะ นี่ดูการวนดูการวน นะครับ เราก็บอกให้เขาหยุดนะครับ นี่เห็นไงเพราะเรา จองคิวกันไว้แล้ว เดี๋ยวให้เขาหยุด ตัวหมุนนี้นะครับ ตัว turn ตัวนี้อยู่นะนี่แต่สวยอะท่านผู้ชมดู ครับ นี่สวยเลยนะ ครับมาทางนี้ นี่ดูดีดูดีนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน นี่ครับ หยุดแล้วเราเข้ามา เขายังไม่ให้เราเข้าไปนั่งแต่อยากให้ดูวัสดุภายในโคตรเนียบนะครับ นี่เนียบมาก 3 แถวนะจ๊ะพี่น้อง 3 แถวนะจ๊ะ ตัวเบาะนี้เป็น captain seat นะครับ เราจะเห็นว่ามีเบาะอุ่นด้วยนะครับ USB-C อยู่นะครับ แล้วเบาะนะครับ เป็นแบบเรียกว่า first class ได้เลยนะนี่ อันนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออก และนี่เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วดูภายในมีกล่องเก็บของหรือจะเป็นตู้เย็นอันนี้ adapt ได้นะครับ มีจอให้ 2 จอนี่เป็น accessory มีจอ 2 จออยู่นะครับ เป็น accessory อยู่แล้ว มีม่านนะครับ แล้วก็หลังคากระจกนะเฮ้ยงานดีไว้แอร์นะครับ แอร์แยกอิสระอีก1จุดนะ โอ้ยมาได้เว้ยเฮ้ยภายในท่านผู้ชมดูภายในนะครับ คิดว่าพอแข่งกับ Alphard ได้หรือเปล่า พอแข่งกับรถตู้จากจีนได้หรือเปล่านะผมเชื่อว่าได้ เพราะเทคโนโลยี e-power ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ผลิตกระแสไฟเนี่ย ผมว่าทำให้เจ้ารถคันนี้มีfeeling การขับเหมือนรถไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะ smooth แน่นอน แต่ผมชอบเนี่ย option ดูหรูหรามาก จอให้มา จอคู่ประตูสไลด์ เครื่องเสียง Bose มีม่านนะครับ มีม่านให้ด้วย มีม่าน นี่มีม่านด้วยนะ มีม่านสำหรับกระจกตัวนี้นะครับ นี่ดูนะครับ กระจกมองข้างสีดำลากมา body ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ตัวหลังคาเป็นสีดำนะครับ กระจกบังลมขนาดใหญ่ Open แล้วเดี๋ยวเราดูในตัวของผู้โดยสารตอนหน้า เฮ้ย ผู้โดยสารตอนหน้ายกขามาอย่างนี้ด้วย เฮ้ย เจ๋งว่ะ ดูอุ้ย ไม่ได้แย่เลยอุ้ยเบาะใหญ่ เครื่องเสียงลำโพงอยู่ที่ศีรษะด้วยสองตัวนี้อุ้ยข้างในเนี้ยบก็ท่านผู้ชม ข้างในเนี้ยบ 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 อันนี้นะครับ ยังเปิดไม่ได้นะ คือเขาไม่ให้เราเปิดไม่ใช่เปิดไม่ได้นะครับ นี่ตัวโหมดปรับการขับขี่อยู่ตรงนั้นหมดนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์นะ PRND เกียร์ใช้กดตรงนี้นะจ๊ะ เกียร์ใช้กดตรงนี้นะ PRND ตัวนี้เป็นสัมผัส อันนี้จะคล้ายกับรถเกาหลีไว้ให้ใช้สัมผัสตรงนี้นะหน้าจอขนาดใหญ่ยาวมาขนาดนี้เป็น 2 จอนะครับ หน้าจอเป็น 2 จอนะ partition ติดกันแต่ทำเป็นจอเดียวกันไปนะครับ เป็นกล้องนะจ๊ะ อันนี้กระจกมองหลังนี้เป็นกล้องนะจ๊ะ เฮ้ยเบาะเท่ว่ะเบาะผู้โดยสารตอนหน้า Open that door. โอเค เดี๋ยวนั่นอ่ะ for him, yeah.
นี่ครับเข้ามานะ ดูวัสดุเป็นหนังหมดนะครับวัสดุเป็นหนัง นะครับเปิดมาที่วางของ และเบาะไม่แย่ ดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกครับจอเป็นจอยาวนะครับนี่ที่วางแก้วน้ำหนึ่งแก้ว นะที่เปิดฝาหลังนะครับนี่เลย โอ้โห ช่องแอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หลังคากระจกเห็นไหมหลังคากระจก2ตอน นะครับมาดีมาก อยู่ที่ราคา และอยู่ที่การทำตลาดของนิสสันแล้วล่ะ ว่าทำตลาดอย่างไรให้ไปรอดครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นๆของนิสสันในบูธเขาด้วยครับ